สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจับตาร่องมรสุมหรือร่องฝนที่เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านอยู่เหนือประเทศไทยที่เมียนมาและลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามตอนบนนะครับร่องมรสุมที่เลื่อนขึ้นไปก็คือการเอาฝนหลักๆเลื่อนขึ้นไปตกเหนือไทยด้วยแบบนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่คุณผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวสปป.ลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมนั้นจะมีฝนลดลงยาวถึงอย่างน้อย สี่ สิงหาคมเลยนะครับเพราะว่ายังไม่พบปัจจัยที่จะทำให้ร่องมรสุมหรือร่องฝนนี้เลื่อนลงมาครับและก็ขอย้ำว่าฝนลดไม่ใช่ฝนหายและการที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังพัดปกคลุมไทยด้วยกำลังปานกลางอยู่นั้นคุณผู้ชมจึงยังมีฝนกันบ้างและคนในภาคเหนืออีสานและภาคตะวันออกก็ยังจะมีโอกาสเจอกับฝนตกหนักบางพื้นที่ได้ต่ออยู่ด้วยนะครับสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลงความสูงของคลื่นยังอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ ฝนวันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมจะอยู่ในเกณฑ์ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กันอยู่นะครับดังนั้นคนที่ยังมีฝนตกหนักบางแห่งได้ในภาคเหนืออีสานและตะวันออกจึงต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งยังต้องระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ สำหรับพื้นที่ที่เตือนว่าท่านเสี่ยงเจอกับน้ำท่วมน้ำหลาก สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็คือภาคเหนือที่แม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านตากพิษณุโลกภาคอีสานก็คือบึงกาฬสกลนครนครพนมภาคกลางคือกาญจนบุรีครับและภาคตะวันออกก็คือที่นครนายกจันทบุรีและตราดระวังกันถึง สอง สิงหาคมกันเลยนะครับ ทำให้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักน้ำท่วมในตอนนี้อย่างกาญจนบุรีปราจีนบุรีและตราดรวมถึงพื้นที่ดินถล่มทางแม่ฮ่องสอนยังต้องรับมือกับสถานการณ์ต่อไปนะครับเนื่องจากว่ายังคงมีความเสี่ยงที่จะมีฝนตกลงมาได้อีกครับแต่ความหนักหน่วงของฝนจะเริ่มลดลงคาดว่าจากสถานการณ์จะคลี่คลายและจบลงประมาณช่วงสุดสัปดาห์ขอส่งใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในขณะนี้ด้วยนะครับ ปิดท้ายเตือนระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าและพื้นที่ใกล้เคียงล่วงหน้านะครับจากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือก็คือ สองถึงแปด สิงหาคม หกโมงเย็นถึง สามทุ่มครับน้ำทะเลจะหนุนสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลปานกลางจึงขอให้เตรียมระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นและติดตามสภาวะระดับน้ำอย่างใกล้ชิดกันด้วยครับและนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะ นี่คือสามร้อยหกสิบองศา Go Green สวัสดีครับ